นี่ก็เย็นแล้วฉันว่าเรากลับบ้านกันดิ ช่วยด้วย
รีบจับมันขึ้นรถเร็ว
หัวหน้าเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
ไอ้เจ้านั่นมันต้องการอาหารนายก็รู้นี่
แต่ว่าเด็กพวกนี้นี่พวกนายทำอะไรกันน่ะ
เร็วรีบจับขึ้นรถเร็ว
ได้ครับหัวหน้า
ออกรถได้แล้วออกรถได้แล้วออกรถได้แล้ว
นี่เจ้าเซอร์ตื่นได้แล้ว นายปลุกฉันทำไมเนี่ยเจ้าสล็อตนี่พวกเรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นายจำไม่ได้หรอว่าเราโดนจับตัวมา นั่นสิแล้วเราจะกลับบ้านกันยังไงล่ะเนี่ยแล้วใครจับตัวเรามาก็ไม่รู้
พวกนายลองคิดดูสิว่าถ้าตัวนี้เนี่ยมันดังไประดับโลกแล้วก็พวกเรารวยเละแน่ๆ
นั่นสินะฉันอาจจะมีตังค์ซื้ออาหารแมวทั้งปีเลยก็ได้
ไม่ใช่ทั้งปีหรอกแฮร์รี่นายอาจจะซื้ออาหารแมวได้ทั้งชีวิตเลยไม่เสียแรงที่เราลงทุนลงแรงมาเป็นปีๆเพื่อเจ้าตัวนี้ นี่ก็ได้เวลาอาหารแล้วนะฉันคิดว่าเราควรให้อาหารเจ้าตัวใหญ่นั่นได้แล้ว
นี่พวกเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันน่ะเห็นว่าเขาพูดเรื่องอาหารอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากไปเป็นอาหารของใครฉันก็ไม่อยากเป็นอาหารของใครเหมือนกันนายคิดเหมือนฉันหรือเปล่าเจ้าสล็อตหนึ่งฉันก็คิดเหมือนนายนะเจ้าสล็อตสองเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้
ขออาหารอีก ขออาหารอีก
ใจเย็นๆลูกพ่อวันนี้พ่อมีเมนูพิเศษมาให้ลูกนั่นก็คือเนื้อมนุษย์ไง
ไม่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะคะเราโดนจับตัวมาที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะมีเด็กของใหญ่ยักษ์ทั้งนั้นเลยแถมยังมีเจ้าเด็กยักษ์ที่กำลังจะเขมือบคนเข้าไป ทางเดียวที่จะรอดจากที่นี่ได้นะคะนั่นก็คือการหนีออกจากที่นี่ค่ะและดูเหมือนว่ามีผู้ไม่หวังดีนะคะคอยจับจ้องเราอยู่ด้วย
เหมียวเจ้านายดูเหมือนว่ามนุษย์พวกนั้นมันจะหนีไปแล้วนะครับ
ฮะมันหนีไปแล้วเหรอเพื่อนมันหนีไปแล้วเฮ้ยรีบไปจับตัวมันมาด่วน
นี่เรารีบไปกันเถอะดูเหมือนว่ามันจะรู้ตัวแล้วนะอย่างนั้นเหรองั้นเรารีบไปกันเถอะ
ฮึบโอ้โหตรงนี้นะคะเป็นเตาบาร์บีคิวค่ะซึ่งย่างเนื้อไว้แล้วด้วยน่าจะเป็นอาหารให้เจ้าเด็กน้อยคนนั้นนะโอ้โหไม่ใช่เด็กน้อยสิเด็กยักษ์คนนั้นกินแน่ๆเลยค่ะโอ้ยไส้กรอกสมจริงมากๆเลยนะคะเอาล่ะเราต้องรีบผ่านก้อนบาร์บีคิวตรงนี้ไปแล้วก็อุ๊บ
เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยนี่นายก็มาเป็นอาหารของเจ้าตัวอ้วนนั่นเหมือนกันเหรอเนี่ยแกมาในนกบ้าพวกเราไม่ได้มาเป็นอาหารสักหน่อย
ถ้าฉันกลับไปถึงบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะกินนายให้หมดกล่องเลย
โถโถโถเจ็บจุงเบยก็ฉันเป็นอาหารอยู่แล้วนายจะกินก็ช่างนายสิ
เจ้าบ้าเอ้ย มาค่ะ save กันก่อนเลยดีกว่าโอ้โหเห็นแล้วหิวเหมือนกันนะคะเนี่ยไก่ KFC เนี่ยมาเป็นน่องเลย
ด นี่นายกำลังเหม่อลอยเพราะนายหิวใช่ไหมโอ้ยก็ตอนนี้มันตี 2แล้วนี่นาฉันก็หิวเป็นธรรมดานี่โอ้โหเพื่อนฉันอัพรูปลงเฟซด้วยอะ เอาล่ะตอนนี้เราลงมาจากอึบฮึบโอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้นะคะเนี่ยเอาล่ะตอนนี้เราเหมือนว่ามีเพื่อนของเรานะคะกำลังหนีตายเหมือนกันเฮ้ยรีบหนีเร็วไอตัวนั้นน่ะมันทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตเหมือนได้กลิ่นจักแร้ฉันด้วยอะ
โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ยขอขึ้นไปดีๆหน่อยจากนั้นเราก็ save ตรงนี้ไว้ก่อนเลยค่ะดูเหมือนข้างหน้านะคะจะเป็นขนมโอริโอซะด้วย
ฉันอยากกินโอริโอจังเลยอะอยู่ที่บ้านนายก็ไม่กินอะนายปล่อยให้มันเน่าหลายวันแล้วนะนายอย่านึกว่าฉันไม่รู้นะว่านายแอบเอายาสีฟันใส่เข้าไปอะโถเฮ้ยทำไมนายถึงรู้อ่ะก็ฉันแอบกินไปแล้วอันนึงยังไงล่ะโอ้ยนายมันเลวมาก
เอาล่ะมาถึงแล้วค่ะดูเหมือนว่าตรงนี้น่าจะเฮ้ยเดี๋ยวนะฮึบโอเค มาถึงช้อนแล้วนะคะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคอนเฟลกค่ะเจ้าคอนเฟลกนี้นะคะก็จะลอยน้ำด้วยซึ่งไม่รู้ว่ามันจะลอยถึงเมื่อไหร่นะคะเนี่ยเอาล่ะฮึบ โอ้โหยังกับกีฬาโอลิมปิกเลยนะเนี่ย ฮึบฮึบ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันกำลังโดนหลอมละลายนี่ก็แสดงว่าที่นี่มันเป็นน้ำกรดเลยเนี่ยฉันว่านายรีบๆไปเถอะเพราะว่าขนฉันเริ่มหยิกงอแล้วด้วยเมื่อวานอุตส่าห์ใส่ครีมนวดมาโอ้โหไม่สรวยสวยเก๋เลยอะ นายใจเย็นๆนะเดี๋ยวฉันพานายไปอบไอน้ำอบไอน้ำก็ไม่ช่วยหรอกเฮ้ยฉันไม่อยากคิดภาพเลยว่าถ้าเราตกลงไปจะเป็นยังไงเนี่ยนายก็คงไม่ต่างจากเจ้านั่นหรอกส่วนฉันก็อาจจะกลายเป็นปลาทูก็ได้นายอาจจะเหลือแต่กล้างเหมือนปลาทูก็ได้นะ
เอาล่ะเรารีบปีนขึ้นมาบนช้อนนี้ค่ะจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นไปบนด้ามช้อนโอ้โห ตรงนั้นเนี่ยมีมีดด้วยนะคะเนี่ยพร้อมที่จะสับเราเต็มที่เลยฮึบ
พ่อครับผมได้กลิ่นอาหารเข้ามาเรื่อยๆผมอยากจะกินมันแล้ว
ไม่ได้ดูเหมือนว่าเด็กพวกนั้นจะไปถึงด่านมีดแล้วนะ
รีบส่งคนของเราไปให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะหนีไป
โอ้โหเพื่อนของเราตายไปแล้วทำยังไงดีอ่ะไอ้เจ้านั่นมันต้องกินเราแน่ๆเลยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเรารีบไป นายจะรีบไปแต่นายตายก่อนเนี่ยนะ
เอาล่ะแป้งจะนำทางไปก่อนแล้วกันค่ะฮึบ
เร็วเพื่อนนายทำได้อยู่แล้วฉันกำลังทับอยู่โอ้โหเอาเร็วพวกเราไปพร้อมกัน
ฮึบโอเค ดูเหมือนว่าด่านข้างหน้าต่อไปเนี่ยนะคะจะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายค่ะแต่เฟรนช์ฟรายพวกนี้เนี่ยน่าจะเหลือน้อยแล้วด้วยเพราะว่าเด็กพวกนั้นเนี่ยกินไปหมดแล้ว
เอาละ
รีบไปกันเลยวุบ โอ้โหไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะเนี่ยโอ้โหเพื่อนของเราหลอมละลายไปแล้วค่ะ
ถ้านายไม่อยากเห็นฉันเป็นสล็อตชุบแป้งทอดแล้วก็ขอร้องล่ะนายอย่าตกลงไปในนั้นเลยนะ ฉันไม่ทำนายตกหรอกนะโอ้ยเราเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่หรอ
ฮึบ เรียบร้อยแล้วค่ะด่านต่อไปก็น่ากินใช่ย่อยเลยค่ะเนี่ยเป็นเบคอนทอดน้ำมันค่ะโอ้ยมันหมูเยิ้มหยดย้อยเลยนะเนี่ย
ฉันจะต่อสู้เพื่อขนที่ฟุ้งฟลูของนายขอบใจมากโอ้ยเพื่อนรัก
ฮึบเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวนะ
ผ่านตรงนี้ไปอีกนิดเดียวเท่านั้นฮึบมาเลยมาเลยเพื่อนเฮ้ยฉันรอนายอยู่นะเอาล่ะต่อไปเนี่ยพวกเราต้องผ่านด่านพิซซ่านะฉันไม่อยากจะกินพิซซ่าแล้วเนี่ยดูไอ้เด็กคนนั้นนี่มันจ้องเราตาเขม็งเลยมาเพื่อนตามฉันมาฉันจะนำทางนายเองโอเค นายนำทางไปเลยดูเหมือนว่าเราต้องผ่านนี่ค่ะตรงนี้ ฮึบชิ้นเนื้อตรงนี้ค่ะแล้วก็ผัก ผักล่องหนถ้ามันไปตรงนี้ไม่ได้แล้วก็เราต้องผ่านเจ้าเห็ดไปค่ะฮึบเจ้าเห็ดผ่านได้นะคะแล้วก็ไปที่มะเขือเทศนี่พวกนายมาตรงนี้เถอะอ้าวเพื่อนเราหายไปไหนหมดแล้วล่ะเนี่ยพวกเราเกิดมาอยู่นำไปก่อนเลยนั่นไงเห็นชะตากรรมเลยว่าผักอันนี้ขึ้นไม่ได้นะคะมาที่ตรงนี้ดีกว่าดูเหมือนว่าผักที่นี่เนี่ยมันจะล่องหนนะคะเนี่ยเอาล่ะจากนั้นก็นี่ไปที่เห็ดนะคะแล้วก็ตามด้วยชีส ฮึบโอเค ผ่านเจ้าชีสไปโอ้โหเกาะมาค่ะเห็นโค้กอยู่ดันลัดแล้วงั้นข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็น
ฉันเองโอ้โห
นี่มันเพื่อนนายหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่เหลืองอ๋อยนะนายรู้ได้ไงว่าเป็นเพื่อนฉันน่ะก็ดูฟันมันสีเหลืองขนาดนั้นน่ะเหลืองจริงๆด้วยอ่ะแถมยังมีขี้มูกติดด้วยอุ้ยฉันไม่อยากเข้าไปใกล้มันเลยค่ะเพราะว่ามันเนี่ยสกปรกมากๆเลย อึ๊บโอ้ยยากมากอืดอุ้ยผ่านนะคะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อหรือเป็นมะเขือเทศสักอย่างหนึ่งเอาละผ่านเห็ดมาแล้วจากนั้นก็ save โอ้เรียบร้อยค่ะฉันคิดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็น warp นะมันน่าจะออกได้ตามฉันมาแล้วได้เลยฮุบงั้นเรารีบตามผู้หญิงคนนั้นไปดีกว่านะคะ เอาละตามขึ้นไปค่ะอย่างต่อเนื่องโอ้โหกลิ่นเหม็นมากแหมนี่มันลิ้นของแกแล้วเนี่ยเข้าไปเลยวู้ ว้าวตอนนี้นี่คะเราสไลด์เข้ามาในหลอดลมของเจ้ายักษ์แล้วค่ะว้าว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 กำลังตีลังกาอ้าวอืดอือหือโอ้โห ขอ save ก่อนแล้วกัน โอ้โหผู้หญิง ฉันกระเด็น นี่เจ้าหนูรู้ไหมว่าแกมาผิดที่แล้วที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ที่เด็กควรเข้ามาเล่นนะแต่ว่าพวกเราโดนจับตัวมาที่นี่นี่ครับใช่เราต้องการกลับบ้านพวกนั้นเนี่ยอยากจะเอาเรามาเป็นอาหารเจ้าตัวยักษ์นี่
ทางเดียวที่นายจะออกไปจากที่นี่ได้มันอาจจะมีแค่ทางเดียวนั่นก็คือ
ไม่ต้องบอกก็รู้มันคือรูก้นใช่ไหม
ใช่สู้ตายนะ
โอ้ยทางเดียวที่จะออกจากที่นี่นะคะน่าจะเป็นทางเดิมค่ะแต่ว่าดูในนี้สิเจ้าเด็กยักษ์พวกนี้เนี่ยมันกินทั้งโดนัทนะคะทั้งทาโก้แล้วก็เค้กด้วยเอาล่ะต้องรีบผ่านเจ้านี่ไปแล้วก่อนที่อาหารพวกนี้เนี่ยมันจะย่อยซะก่อนนะคะฮึบโอ้โห ต่อไปคุกกี้ค่ะแล้วก็ฮอทดอกฮอทดอกที่นี่เนี่ยราดซอสไว้ด้วยนะเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่านายแอบกินน่ะก็ฉันหิวนี่นะกี่ตอนแล้วที่ฉันไม่ได้กินอาหารสล็อตเลยอะแต่นี่มันมีน้ำลายเจ้าเด็กยักษ์นั่นด้วยนะนายกล้ากินได้ไงล่ะเนี่ยก็ฉันหิวนี่นะนายไม่ยอมพาฉันไปกินข้าวสักทีอะงั้นครั้งหน้าฉันพานายไปกิน KFC แล้วกันให้มันจริงเถอะก่อนที่นายจะซวยอะ
เฮ้ยมาถึงแล้วนะคะต่อไปเนี่ยเราต้องเข้าไปในหลอดนี้ค่ะซึ่งหลอดนี้เนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้โอ้โห ว้าวตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเส้นเลือดใหญ่นะคะไม่ผิดแน่ถ้าเราทำลายเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้แล้วก็เด็กคนนั้นมันต้องตายแน่ๆลุย
ไหนนายบอกว่าทำร้ายเส้นเลือดใหญ่แล้วมันจะตายไงฉันแค่มโนอ่ะฉันขอโทษ
เอาละพลึบ ตอนนี้นี่คะเราใกล้จะถึงแล้วค่ะเส้นเลือดใหญ่ตรงนี้มีแค่4อันเท่านั้นเองอุ้ยเดี๋ยวเราตามผู้หญิงคนนั้นไปดีกว่านี่นายขึ้นเลยอันแรกถูกอันนี้กระดูกข้อเข่าไม่เสื่อม
ต่อไปอันนี้เลยอันที่3
โอเคโอเคโอ้ยเธอนี่มันเก่งจริงเลยนะ
อันต่อไปอะไรอ่ะ ฉันออกไม่ใช่อันที่2แน่นอน ขอไว้อะไรให้กับเธอ2 นาทีงั้นก็น่าจะเป็นอันที่1ละมั้ง
ว้าไม่ใช่
ขอบใจมากนะนายทำให้ฉันรู้ว่ามันคืออันที่3อ่ะ ฉันเข้าใจแล้ว
ต่อไปนะคะเราต้อง save กันก่อนค่ะแป้งคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นกระดูกสันหลังจริงๆด้วยเรามาถูกทางแล้วล่ะ ไปขึ้นไปเถอะ
นี่ฉันกำลังเข้าไปในกระดูกอ่อนของมัน
โอ้โหระทึกใจมากๆค่ะรีบขึ้นไปกันเลย บริเวณนี้นะคะน่าจะเป็นกระดูกเชิงกรานค่ะเอาละต้องรีบไปแล้วค่ะโอ้ยดูเหมือนว่าน้ำย่อยเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วด้วยฮึบ เอ้ยเจ้ากระดูกพวกนี้เนี่ยอย่าเปราะนะ
ถ้าเปราะแล้วก็เราต้องหล่นลงไปแน่ๆ
เห็นจุด save อยู่หลักๆแล้วค่ะพลึบมา อีกแค่2ท่อนเท่านั้น เรียบร้อยโอ้โหมาถึงแล้วค่ะ save ไว้ก่อนเลย
ฉันว่ากระดูกเจ้าเด็กยักษ์นี่มันผิดปกตินะฉันก็คิดว่างั้นน่ะทำไมมันกระดูกเยอะจังเลยอะถ้าเราไม่รีบหนีออกไปแล้วก็ฉันคิดว่ากระดูกของมันเนี่ยต้องงอกขึ้นมาเยอะแยะแน่ๆเลยเผลอๆน่ะมันอาจจะเสียบคอนายตายก็ได้นะ
อุ้ยไม่เอาด้วยหรอก เราต้องรีบไปแล้ว
ฉันอยากกลับบ้านไปหาแม่จะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าหนีออกมาเลยก็ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ควรกินอะไรตอนตี 2อ่ะก็ฉันหิวนี่นานนายก็บอกฉันอยู่ว่าให้ฉันรีบออกไปซื้ออาหารสล็อตให้นายไม่ใช่หรอ นายจะมาโทษฉันได้ไหมเนี่ยฉันไม่ได้โทษนายซะหน่อยแต่นายบอกจริงๆอ่ะนายโกหก
ฮึบเอาล่ะไม่ต้องเถียงกันค่ะตอนนี้เนี่ยเรามาถึงระบบย่อยแบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะเนี่ยที่นี่เนี่ยมีพิซซ่าที่เราผ่านมาแล้วด้วยแล้วก็มีเจ้าแอปเปิลด้วยนะคะ เอาล่ะฮึบโอ้โหชีสพวกนี้เนี่ยมันเริ่มเน่าแล้วนะคะมีกลิ่นแรงแล้วด้วยโอ้โห
มันมีแมลงวันตอมด้วยอะ
ไก่พวกนี้เนี่ยก็ผ่านการกินมาแล้วด้วยนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเจ้าเด็กนั่นมันอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ของฉันแล้วฉันยังไม่ทันได้เคี้ยวมันเลย
นายไม่มีวันได้เคี้ยวพวกเราหรอกใช่ฉันจะออกจากก้นของนายเดี๋ยวนี้
ไปกันเลยดีกว่าค่ะฮึบ จากนั้นเนี่ยเราต้องค่อยๆกระโดดนะคะรึบ โหโอเคผ่านมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะพานายออกไปได้แน่นอน กลิ่นมันเหม็นมากเลยอ่ะ
ฉันก็เหม็นเหมือนกันนั่นแหละไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะถึงทางออกสักทีโอ้โหท่อนี่ยาวมากๆเลยค่ะ ต้องรีบไปแล้วโอ้และแล้วนะคะเราก็ออกมาแล้วค่ะ
ฮะเดนี่ยังไม่ถึงทางออกอีกเหรอเนี่ย
รีบมาเถอะนายอยากจะอยู่ในท่อนั้นตลอดไปหรือไงล่ะ
ฉันไม่ได้อยากจะอยู่ในท่อนั้นซะหน่อย
ฮึบโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีทางยาวๆให้เราออกไปอีกค่ะไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่นะคะเราจะออกจากที่นี่ได้รู้แต่ว่าไอ้เจ้าเด็กตัวนี้เนี่ยอ้วนมากๆเลยค่ะทำให้กระเพาะของมันเนี่ยใหญ่มากๆจนเราออกไปไม่ได้เลย
นายดูตรงนั้นสิตรงนั้นนี่น่าจะเป็นน้ำนะส่วนตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นที่กดชักโครกนะไม่ต้องแปลกใจหรอกพวกเรากลายเป็นอุนจิไปแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วก็สู่ความเวิ้งว้าง
โอ้โหออกมาแล้วค่ะเราต้องไหลไปตามท่อนะคะเนี่ยเอาล่ะขอ save หน่อยฟลึบ
ว่าพวกเด็กๆเนี่ยจะไปที่ท่อระบายน้ำนะครับเนี่ยเป็นทางเข้าออกทุกทางไว้เปิดสัญญาณฉุกเฉินเราจะให้ทุกคนรู้เรื่องนี้ไม่ได้
เด็กพวกนั้นอาจจะเอาไปบอกตำรวจก็ได้นะครับ
จะมามัวคุยอะไรกันอยู่ตรงนี้เรารีบออกไปจับตัวเด็กพวกนั้นแล้ว
ดูเหมือนว่าพวกนั้นมันจะรู้เรื่องแล้วนะ
เราต้องรีบหนีออกไปแล้วล่ะ ท่อที่นี่เนี่ยมันก็ช่างลื่นเหลือเกินค่ะฮึบโอ้โหแถมยังมีอุปสรรคด้วยนะคะเนี่ย
มีสนิมด้วยนี่นะเอาล่ะพวกเราอ่ะจะรีบไปบอกตำรวจให้ได้เร็วที่สุด
ฮึบโอ้โหเกือบไปแล้วค่ะ
มา
และแล้ว เราก็ออกมาได้แล้วค่ะวู้ฮู้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแสนสุขค่ะตรงนี้ไปดูในบ้านกันดีกว่าค่ะไม่มีอะไรบ้างดูเหมือนว่าในบ้านเนี่ยก็จะมีทีวีเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้ใส่กันด้วยเอาล่ะฉันกลายเป็นพระราชาดีกว่า นี่พระราชาโดมิโนชแวบเอาออร่าสีเหลืองมาไว้บินดีกว่าค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะเนี่ยหัวฟักทอง นี่เราใส่หัวฟักทองลงไปด้วยค่ะเอาเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
แล้วสรุปไอ้เจ้านั่นมันคือเหลืองอ๋อยหรือเปล่าอ่ะฉันบอกแล้วไงว่ามันแค่ฟันเหลือง